สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของนะครับบูลีนนะครับในภาษา Python นะครับซึ่งก็คงจะเหมือนกับภาษาอื่นๆนะครับก็คือ เป็นการเก็บค่าจริงกับเท็จนะครับโดย ค่าจริงก็เราเขียนได้เป็น true นะครับเท็จก็คือ false นั่นเอง นะครับซึ่งค่าจริงนะครับแล้วก็เท็จเนี่ย นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็เอานะครับมาใช้ประโยชน์ในการ นะครับเปรียบเทียบนะครับเพื่อที่จะตัดสินใจนะครับให้โปรแกรมทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ การได้มาซึ่งค่าจริงกับเท็จในคอมพิวเตอร์นะครับไม่เหมือนกับชีวิตประจำวันนะครับก็ในแง่ของชีวิตประจำวันนะครับก็อาจจะต้องใช้วิธีการพิสูจน์นะครับเก็บหลักฐานเก็บข้อมูลเพื่อที่จะ ได้ค่าจริงเท็จออกมาแต่ในคอมพิวเตอร์ก็จะ มีการเทียบเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะใช้สัญลักษณ์นะครับอย่างเช่นมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ แล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าเรามีค่าจริง หรือเท็จเนี่ยหลายค่านะครับเราสามารถที่จะใช้ นะครับ logical operator นะครับเอามาเทียบเอามาประกอบนะครับหรือว่าต่อกันได้นะครับเช่น นะครับ ถ้ามี A และก็ B และก็ C หรือ D เป็นต้นนะครับแล้วก็สามารถถามคอมพิวเตอร์นะครับให้ คำนวณให้เราได้นะครับดังนั้นมันก็จะไปสอดคล้องกับตารางหนึ่งนะครับสมัยตอนเรียนมัธยมนะครับในแง่ของตัว logical operator นะครับนั่นก็คือ truth table นะครับสมมตินะครับตามตารางนี้นะครับมีตัวแปรอยู่2ตัวแปรนะครับก็คือตัวแปร A แล้วก็ B นะครับ A และ B ก็สามารถที่จะเก็บนะครับค่านะครับจริงกับเท็จดังนั้นมันก็จะสามารถมีความแตกต่างกันได้ทั้งหมด4แบบนะครับก็คือ2ยกกำลัง2นั่นเองนะครับก็ true A สมมตินะครับในแถวนี้นะครับ A เก็บ true B เก็บ true นะครับค่าจริง A เก็บค่าจริงนะครับ B เท็จนะครับ A เท็จ B จริงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ A เท็จแล้วก็ B เท็จ นะครับ ในการเขียน โปรแกรมนะครับเราสามารถที่จะ test นะครับว่าเป็นทั้ง A และ B ไหมนะครับก็ใช้ and แบบนี้นะครับ A and B นะครับก็เป็นจริง นะครับในแถวแรก นะครับ จริงและเท็จได้เท็จนะครับเท็จและจริง ก็ได้เท็จนะครับเท็จและเท็จก็ได้เท็จนะครับในกรณีของ and นี้นะครับก็เป็นจริงนะครับในกรณี เดียวก็คือจริงและจริงนะครับส่วน ในกรณีของ or นั้นนะครับ ก็จะ ต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า A นะครับ ไม่ A หรือ B มีค่าจริงอยู่ในนั้นนะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะได้เป็นจริงออกมานะครับ มันจะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อ นะครับ or เนี่ย นะครับ A และ B เนี่ยเป็นเท็จทั้งคู่นะครับ ในเคสของ or ก็จะเป็น false ผลลัพธ์นะครับ เป็น false ออกมา ส่วนนะครับ not นะครับก็ อันนี้ test ของ not A เนาะนะครับก็ A นะครับสองกรณีได้เป็นจริงนะครับ มันก็คือการกลับนั่นเองนะครับ จาก true เป็น false จาก true เป็น false นะครับ จาก false เป็น true จาก false เป็น true นะครับ ส่วน สุดท้ายก็คือ XOR exclusive OR นั้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการจำง่ายๆก็คือ เหมือนกันนะครับ จะได้ false เหมือนกันนะครับ true A เป็น true B ก็เป็น true นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น false มานะครับ false นะครับ ทั้ง A แล้วก็ B ก็จะได้ false แต่ว่าถ้าเกิดว่าแตกต่างกันนะครับ true นะครับ A เป็น true B เป็น false นะครับ ก็จะได้เป็นผลลัพธ์เป็นจริงออกมานะครับ ส่วน false นะครับ ในกรณีของ A แล้วก็ B เป็น true นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็นจริงนะครับ เหมือนกัน ได้ false ต่างกันได้ true นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า จะให้เห็นภาพนะครับชัดเจนมากขึ้นนะครับก็ใช้โปรแกรม Simulator มาช่วยนะครับ ก็ อันนี้ก็ใช้สวิตช์เปิดปิดเอา นะครับ อันนี้เป็น gate นะครับ logic gate ของ AND นะครับ ก็ จะเป็นจริงนะครับตามตารางตะกี้นะครับ ก็ต่อเมื่อเปิดสวิตช์นะครับเป็นจริง ไหลเข้ามานะครับ และอีกข้างหนึ่งก็เป็นจริงนะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นจริง นะครับ ถ้า กรณีอื่นๆ ก็จะเป็น false ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ส่วนของ or นั้นนี่นะครับก็จะเป็น false นะครับ กรณีเดียวก็คือ นะครับ input เป็น false ทั้งคู่นะครับเป็น false นะครับ ถ้าข้างใดข้างหนึ่งเป็นจริง นะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นจริง นะครับ ส่วน not นะครับก็สลับกันนะครับ ถ้าฝั่งนี้ เป็นจริง นะครับ not จริงก็กลายเป็น false ถ้าเป็น false not false ผลลัพธ์ก็กลายเป็นจริงนะครับ อันนี้ก็คือ XOR ที่จริงแล้วเขาจะใช้สัญลักษณ์ exclusive OR ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผม นะครับแตก ย่อยออกมานะครับ โดยใช้ and or not นะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็แตกออกมาก็จะเป็น แผนผัง นะครับกิน gate ตามนี้นะครับ ก็ input นะครับข้างหนึ่งก็จะนำไปใส่ นะครับ gate OR แล้วก็ and ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ input อีกฝั่งหนึ่งก็เอาไปใส่อีกขาหนึ่งของ OR แล้วก็ and ของฝั่งนี้นะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น false เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็ true XOR true ก็จะได้ false เหมือนกันนะครับ แต่ว่า false XOR true นะครับ ก็จะได้จริงนะครับ สลับกัน นี่นะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างของ and or not แล้วก็ XOR นะครับ คราวนี้เราลองมาเขียนโปรแกรมนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราจะ test A and B A B นะครับ นี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเขียนโปรแกรมจริงๆนะครับ การใช้ and or not และ XOR ทำยังไง นะครับ นะครับ A เท่ากับ true การเขียนโปรแกรมนะครับ ก็เราสร้างตัวแปรขึ้นมาแล้วก็มีค่าเท่ากับ นะครับ true แบบนี้นะครับ ภาษา Python ค่อนข้าง strict นิดนึงก็คือตัวแรกจะต้องเป็น upper case นะครับ b เท่ากับ false เป็นต้นนะครับ จากนั้นลอง a and b นะครับ print a and b มีค่าเท่าไหร่เอ่ยนะครับ ก็ลอง test ดูได้เลยนะครับ a นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ test and นะครับ ก็ and แบบนี้เลยนะครับ b ก็หมายถึง a and b นั่นเองนะครับ ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ ก็ใช้ ไม่ได้ใช้สัญลักษณ์นะครับ เป็นใช้ ข้อความไปเลยนะครับ ลองรันดูสักนิดนึง นะครับ a and b ก็เป็น false นะครับ เพราะว่า b เป็น false ผลลัพธ์ก็เลยกลายเป็น false นะครับ a or ล่ะ นะครับ ก็เป็นข้อความเหมือนกันนะครับ ก็คือ a or b or นะครับ ข้างใดข้างหนึ่งเป็น true ผลลัพธ์ก็ เป็น true เสมออยู่แล้วนะครับ ก็จากนั้นก็ not แล้วกัน not b แล้วกัน นะครับ ก็ใช้ข้อความเหมือนกัน not แบบนี้เลยนะครับ หมายถึง not b แน่นอน b เป็น false กลับจาก false เป็น true นั่นเอง นะครับ จากนั้นสุดท้ายก็คือ XOR b นะครับ จะใช้สัญลักษณ์นะครับ ไม่ได้ใช้ ข้อความ นะครับ การใช้สัญลักษณ์ XOR นั้นก็ใช้เครื่องหมาย hat ตรงนี้นะครับ A XOR B นะครับ แน่นอนผลลัพธ์ก็ต้องได้เป็น อะไรครับตะกี้ตามตารางข้างบน ตึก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  เป็น true นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการใช้ and or not และ XOR ในภาษา Python นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีจริง กับเท็จเนี่ยหลาย ๆ ค่าต้องการที่จะทดสอบ นะครับ หรือนะครับมีค่าตัวแปรที่เป็นตัวเลขนะครับ การที่จะได้มาซึ่ง true กับ false นะครับ ในกรณีที่ตัวแปรเป็นตัวเลข เราก็สามารถที่จะเทียบนะครับ โดยการใช้ relational operator นะครับ ซึ่งเป็น operator ในการเปรียบเทียบค่า 2 ค่านะครับว่า มีค่าเท่ากันไหม นะครับ เท่ากันไหม นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเทียบว่าสมมติมี A กับ B A กับ B มีค่าเท่ากันไหม ก็ใช้เครื่องหมายเท่ากับเท่ากับแบบนี้นะครับทำไมถึงใช้เครื่องหมายเท่ากับเท่ากับ เพราะว่า เพื่อไม่ให้มันสับสนกับ assignment operator นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้เท่ากับเดียวมันหมายถึงการกำหนดค่า อย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็คือค่าจริงไปเก็บไว้ในตัวแปร a นะครับ ก็เลยถ้าเกิดว่าเทียบก็เลยใช้เครื่องหมายเท่ากับเท่ากับแทนนะครับในการเขียนโปรแกรม นะครับ ส่วนไม่เท่ากับก็ใช้เครื่องหมายตกใจก่อนนำหน้าแล้วก็เท่ากับนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับ math ทั่วไปนะครับ มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ดูกันนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเรามีหลายตัวแปรแบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ในภาษา Python นะครับก็จะตรวจสอบนะครับโดยให้ความสำคัญกับวงเล็บก่อนนะครับ ก็จะเข้าไปตรวจสอบ นะครับ logic ที่อยู่ในวงเล็บก่อน จากนั้นถ้าเกิดว่ามีการต่อ and or not อื่นๆนะครับ ก็จะค่อยๆทำออกมานะครับ โดยให้ความสำคัญถัดมาก็คือ not ก่อน นะครับ ให้ความสำคัญ not จากนั้นก็เรียงจากซ้ายไปทางขวานั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองมาดูกรณีแรกนะครับ ก็คือเรามีตัวแปร a b c d e นะครับ a b c เป็น ค่าบูลีนนะครับ จริง เท็จ แล้วก็จริงนะครับ ส่วน def จะเป็นค่า integer นะครับ เลขจำนวนเต็มก็คือ 933 นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเทียบนะครับ a b c แบบนี้นะครับ ก็เราก็ต้องแทนค่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าค่าอะไรบ้างที่ต้องเอามาเทียบนะครับ ก็คือ a ก็คือ true ก็คือจริง and b ก็คือ f c ก็คือ t true นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนกรณีนี้ไม่มี not ไม่มีวงเล็บก็มาเทียบนะครับ จากซ้ายไปขวาก่อนนะครับ ก็คือ จริงและเท็จแน่นอนผลลัพธ์ก็คือเท็จนะครับ แล้วก็ยกตัวเดิมลงมาดูนะครับ แล้วก็เท็จและจริงแน่นอนผลลัพธ์เป็นเท็จนะครับ นี้ก็กรณีแรกนะครับมาดูกรณีที่ 2 กันนะครับ A or B and B or C นะครับ ก็แทนค่า A B C กันก่อนนะครับ ก็จะได้ จริง or เท็จ นะครับเราทำตรงนี้ก่อน จริง or เท็จก็จะได้เป็นจริงนะครับ ตัวอื่นก็ยกลงมาก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวา จริง และ นะครับใน โซนนี้นะครับ จริงและเท็จแน่นอนผลลัพธ์เป็นเท็จนะครับ แล้วก็ดึงนะครับฝั่งนี้ลงมานะครับ เท็จ or จริง ผลลัพธ์ก็เลยได้เป็นจริงนั่นเองนะครับในกรณีนี้จะมีทั้งวงเล็บแล้วก็ตัวเลขนะครับ อันนี้คือโจทย์นะครับก็คือ not ในวงเล็บ a and b นะครับวงเล็บปิด and not d เท่ากับ e ไหมนะครับ แล้วก็ And นะครับในวงเล็บเปิด e เท่ากับ f ไหมนั่นเองนะครับเมื่อเราแทนค่านะครับแทนค่าเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ให้ความสำคัญก็คือในวงเล็บก่อนนะครับมาดูวงเล็บแรกนะครับ จริงและเท็จแน่นอนผลลัพธ์ได้เท็จตรงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องทำในวงเล็บนะครับก็คือ 9 เท่ากับ 3 จริงไหมนะครับผลลัพธ์ก็ได้เป็นเท็จนะครับ 3 เท่ากับ 3 จริงไหมนะครับก็จริงนะครับผลลัพธ์ก็เลยได้เป็นจริงนะครับก็ได้ผลลัพธ์นะครับจากวงเล็บออกมานะครับตอนนี้นะครับจาก logical operator 2 ตัวเทียบกันก็มาตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นการเทียบของ relational operator นะครับการใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับเท่ากับเท่ากับนะครับสุดท้ายแล้วเราก็จะได้เป็นตัวค่าจริงกับค่าเท็จทั้งหมดเลยนะครับก็เอามาเทียบกันต่อนะครับก็จะให้ความสำคัญกับ not ก่อนนะครับก็ not f not false ก็ได้เป็นจริงนะครับ not false ก็ได้เป็นจริงนะครับก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วก็ดึงค่าลงมานะครับก็จากนั้นก็ซ้ายไปขวาละทีนี้จริงและจริงก็ได้จริงนะครับก็ดึงลงมาจริงและจริงก็ได้จริงนะครับผลลัพธ์ก็เลยได้เป็นจริงนะครับสำหรับข้อนี้นะครับโอเคนะครับลองมาลองเขียนโปรแกรมนะครับอันนี้ดูบ้างนะครับขออนุญาตก๊อปตัวแปรจากตรงนี้ลงมาเลยนะครับแล้วก็สร้างโค้ดส่วนใหม่เข้ามานะครับลองข้อแรกเลยนะครับจากโจทย์นะครับ A and B and C นะครับ print ข้อความออกมา A and B and C มีค่าเท่าไหร่นะครับก็เราสามารถที่จะส่งนะครับคำสั่งเข้าไปได้เลยนะครับในคำสั่ง print นะครับ A and B and C นะครับผลลัพธ์ก็เป็น false นะครับในข้อ 2 บ้างนะครับดูว่าเป็นไปตามที่เราคิดไหมนะครับ A or B and B or C นะครับก็ลองนะครับใช้ดูก็เป็น true นะครับตามที่เราคิดนะครับในทฤษฎีนะครับจากนั้นก็ในกรณีที่มีวงเล็บบ้างนะครับลอง print มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนะครับ ก็เป็น true นะครับ false true true นะครับ ผลลัพธ์ของทั้ง 3 ข้อ นะครับ แต่ว่ามันก็มีบางกรณีที่นะครับจะทำให้เห็นภาพว่าในกรณีที่วงเล็บเนี่ยมีความสำคัญนะครับ ลอง เซตค่าหนึ่งขึ้นมาเปลี่ยนค่า a เป็นค่า จริงแล้วกันนะครับ b เป็นจริง c เป็น false นะครับ เป็นเท็จนะครับ จากนั้น <coughs> ไอตัว c เป็น true d เป็น false นะครับA B C D นะครับ เปลี่ยนค่า นะครับ ลอง print A A B C D ออกมาใหม่นะครับสำหรับข้อนี้ true 3 ตัว false 1 ตัวนะครับ A B C D นะครับ จากนั้นนะครับก็ลอง print นะครับ กรณีที่ น่าจะเป็นไปได้ก็ not A not A and not B or C อันนี้กรณีแรก นะครับ ผลลัพธ์ก็น่าจะ เป็นอะไรเนาะเนี่ยนะครับ เป็น true นะครับ ก็ not A and not B or C คราวนี้นะครับ โจทย์ข้อเดิมถ้าเกิดว่าเราเอาวงเล็บ เข้าไปช่วยนะครับ ตรงนี้ นะครับเห็นนะครับ มันเป็น for วงเล็บค่อนข้างสำคัญนะครับ ดังนั้นก็ ต้องดูนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องต่อนะครับ logic ยาวๆนะครับ ก็ ถ้าตรงไหน นะไม่ชัวร์นะครับ ก็อาจจะใช้วงเล็บเข้าไปช่วยแล้วค่อยๆนะครับทำในแต่ละส่วนนะครับ แล้วก็ นะครับผลลัพธ์สุดท้ายออกมา มันจะได้ถูกต้องนะครับ ไม่พลาดนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เอาวงเล็บเข้ามานะครับ ผลลัพธ์ได้คนละตัวกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ของการใช้ and or not และ XOR นะครับ exclusive or นะครับ ในการ นะครับใช้บูลีนนะครับ ซึ่งบูลีนนะครับ เขียนแบบนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องนะครับถัดไปเดี๋ยวจะ โพสต์นะครับคลิปน่าจะนะครับอีกไม่นานนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ if else นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับ if นะครับ กรณีของ ที่ 2 แล้วกันนะครับ กรณีแรกเลยกันเป็น true นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเทียบแล้ว A B C เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราลง นะครับ ก็ถูกต้องเป็นต้น นะครับ กรณีนี้นะครับ ก็ตรงตามเงื่อนไข นะครับ ทั้งหมด ก็จะเข้ามาทำงานในส่วนของ โค้ดในส่วนนี้นะครับ แต่ว่า ถ้ากรณีนี้นะครับ มันได้ ตรวจสอบเงื่อนไขทั้งหมดแล้วเป็นเท็จ นะครับ มันก็จะมาทำงานส่วน else นั่นเองนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์นะครับในการตัดสินใจให้โปรแกรมทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ดังนั้นเราต้องแม่นเรื่องของบูลีนนะครับ แล้วก็การต่อ logic นะครับ แล้วก็การใช้ relational operator นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับสำหรับ นะครับคนที่ฝึกเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอเก็บไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ